ก็จากทีมโดรนนะคะ อันนี้ก็ซ้อมความเข้าใจนะคะในการดำเนินกิจกรรมตลอดระยะเวลาปฏิบัติงาน ของกปสและจุดที่ท่านเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด ค่ะตรงตรงแยกตรงร้านกันดานะผู้มีเกียรติที่จะเข้าร่วมกับเรานะคะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณคมสันในอำเภออีกห้านาทีถึงทีมต้อนรับนะคะ
แล้วก็มันจะมีอีกชุดหนึงก็คือเป็น voltage detector คือมันเป็น two in one มันมิเตอร์ได้ด้วย แล้วก็เป็น voltage detector ได้ด้วยในตัว ทีนี้พออ่าเราใช้งานก็เปิดตรงนี้เห็นไหมพอเข้าไปใกล้สมมุติว่าเป็นเป็นที่มี
แต่ไอ้ตัวนี้ไวมากอะ
อ่า มันจะตัวนี้มันจะไวมันจะเช็ค เช็คแบบคร่าวๆ แต่แต่ถ้าจะเช็คจริงเราต้องเอาจุ่มลงไปในน้ำแล้วมันก็ ก็เป็น two in one แต่ถ้าเป็นที่ของอาจารย์มหาลัยเขาทำเนี่ยเขาจะมี รายการเดียว
คืออย่างนี้ ก็คือ concept อ่ะคือเราจะตรวจสอบก่อนว่ามันมีกระแสไฟฟ้ารั่วหรือไม่ไฟรั่ว
อ่า
นะครับ มันก็จะโชว์เป็นสีแดงพอโชว์สีแดงปั๊บเราไม่มั่นใจว่ามันเป็นไฟรั่วหรือว่าเป็นไฟปกติ เราก็จะเอามิเตอร์เนี่ยครับเข้าไปตรวจสอบก็จะเป็นมิเตอร์ด้านด้านบนนะครับ
อ่า
รูปมิเตอร์ด้านบนก็จะเป็นแบบนี้ นะครับตามนี้เลย ก็จะมีตัวเลขว่าแรงดันที่มันเกินเนี่ยเท่าไหร่ มาอยู่ใน
น้ำมีน้ำถ้าจุ่มลงไปก็ก็เช็คได้เลยครับ
ก็ติดเลยแต่น้ำอย่างนี้จะไม่ได้ใช่ไหมน้ำอย่างนี้ต้องมีระดับนะครับ
อ่านี่นี่จะไม่ได้จะไม่ได้ มีระดับสักประมาณสองเซน
นะต้องมีระดับที่มันมีกระแสวิ่งมาได้
อ่าเซนสองเซน
เนี่ยแสดงว่าเฮ้ยมันมีการรั่วเกิดขึ้นแล้ว
ครับ
แต่ระดับไหนไม่รู้จะถูกดูดหรือเปล่าไม่รู้
อ่าระดับไหนไม่รู้ใช่
เป็นความเสี่ยงและไม่ควรจะไป
ถ้าชาวบ้านคร่าว
มัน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 มีความเสี่ยงแล้ว
ยุ่งกับมัน
ๆเป็นมิเตอร์วัดไฟในน้ำนะครับผมปกติเนี่ยถ้าเราเอามิเตอร์มัลติมิเตอร์ไปวัดในน้ำเนี่ยมันจะมีความเสี่ยงโดนไฟดูดได้ ตัวนี้ก็ทำขึ้นมาโดยสามารถวัดไฟในน้ำโดยมีสองฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันแรกก็คือเป็น voltage detector นะฮะซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้ก็ซื้อได้ตาม ไทยวัสดุ Global House ทั่วไปนะครับ ราคาประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาท แล้วก็เอาตัวนี้มาซีลกันน้ำนะครับ แล้วก็มาติดที่ปลายของตัวอุปกรณ์ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นตัว มิเตอร์ voltage meter นะครับ มิเตอร์วัดโวลต์ธรรมดานะครับ ตัวนี้จะสามารถซื้อได้ที่ดูโฮมนะครับ ราคาประมาณตัวละห้าสิบบาท นะครับ แล้วก็ต่อสายมิเตอร์มันจะมีสองขั้วใช่ไหมครับ ต่อสายจากจุดนี้นะครับ ยาวไปถึงตรงปลายนะครับ ปลายนี้ก็จะมีเหมือนเป็น probe วัดตัวอุปกรณ์มิเตอร์นะครับสองตัวจิ้มลงไปในน้ำถ้ามีแรงดันในน้ำนะครับ มันก็จะโชว์ขึ้นมาที่ตัวนี้เลยอ่าไม่ใช่กระแสครับ มีแรงดัน มีแรงดัน อ่ามีแรงดันในน้ำเนี่ย ก็คือสามารถถ้าเราเดินเข้าไปตรงน้ำเนี่ยมันก็จะช็อตใช่ไหมครับ แต่ถ้าเรานี้แหย่ไปก่อนเนี่ย ตัวอันนี้ก็จะสามารถจะตรวจสอบได้ว่ามีไฟ อ่ารั่วอยู่หรือเปล่า เป็นแรงดันเท่าไหร่ห้าสิบโวลต์สามสิบโวลต์อะไรก็ว่าไปนะฮะ ข้อดีของตัวนี้คือไม่ต้องใช้แบตเตอรี่นะฮะ ก็คือสามารถใช้งานได้ทันทีโดยใช้พลังงานที่ไฟรั่วในน้ำเนี่ยมาโชว์ว่ามีกี่โวลต์เลยนะครับ นี่คือข้อดีและชาวบ้านทำได้ง่ายนะครับผมก็มีอุปกรณ์แค่สองชุดแค่นั้นเองครับผมประมาณนี้ครับถ้าเราไม่มีเครื่องมือเลยเนี่ยทำได้ยาก แต่เราใช้อุปกรณ์ที่หาซื้อได้ตามไทยวัสดุ Global House ตัวนี้ voltage detector ตัวนี้มีขายทั่วไปตามร้านไฟฟ้านะครับเขาเรียก voltage detector นะครับแบบไร้สัมผัสนะครับตัวนี้ไร้สัมผัส เวลาไปใกล้ที่มีจุดที่มีไฟฟ้าเนี่ยมันจะดังติ๊ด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 นะครับผม อันนี้เช็คเบื้องต้นได้ประมาณนี้ครับผม กองบำรุงรักษานะครับ ฝ่ายปฏิบัติการและบำรุงรักษาการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตสามภาคกลางจังหวัดนครปฐมครับผม ในในเบื้องต้นเรามี call center อยู่แล้วครับของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ครับ หนึ่งหนึ่งสองเก้าครับผมโทรมานะครับ โทรมาครับก็คือรับข้อมูลข่าวสารจากหนึ่งสองเก้าได้ครับเป็นคำแนะนำนะครับ ว่าจะทำยังไงได้บ้างครับ
ลูกค้าของการไฟฟ้าภาคนะครับ ทุกคนก็คือถ้าเกิดเหตุคิดว่าน่าสงสัยว่าจะมีกระแสไฟฟ้ารั่วหรือว่ามีไฟช็อตหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็แจ้งมาได้หนึ่งก็คือทางด้าน อี เอ Contact Center นะครับก็คือหนึ่งหนึ่งสองเก้า ส่วนอีกที่สองก็คือในพื้นที่หน้างานเลยเพราะอันนี้ก็ถือเป็นเรื่องสำคัญที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเองนะครับต้องให้ความสำคัญในเรื่องการดูแลความปลอดภัย ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ อันนี้จะเร่งด่วนให้เลยครับเป็นเรื่องสำคัญครับเป็นเรื่องของนโยบายการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
คือเราอ่ะ ไม่อยากให้เข้าไปเอามือไปเทสเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีระยะห่างสักหน่อยหนึ่งในจุดที่เราคิดว่า
มันปลอดภัยระยะ
อันตรายเนี่ยก็อาจจะซื้อท่อไอซ์รอนมาต่อลักษณะอย่างเงี้ย เพื่อให้แบบไปจี้แบบไกลๆตัวหน่อยไม่ต้องเดินเข้าไป
เมตรหกสิบเซนครับระยะปลอดภัยหนึ่งเมตร
อ่าโอเค
ครับ คงคงไม่รั่วหรอก
ครับ
แต่วันเนี้ยที่บ้านเนี่ยถ้าเราคิดว่าปลั๊กมันเกิดใกล้ใกล้น้ำหรืออะไรเนี่ย
อ่าใช่ถ้าปลั๊กแช่น้ำ
เราอาจจะตรงเนี้ยไปเทสได้ภายภายในบ้านตัวเองเพื่อความปลอดภัย
ใช่ใช่ ถ้ามีติดบ้านไว้จะดี
อ่า
ครับ
นะครับ ผมก็จ่ออย่างเงี้ยผมก็เดินไป ถ้าเกิดมาดังปุ๊บเนี่ยโอเคจบแล้วผมก็ไปเดินเข้าไปแล้ว
ใช่
อ่า
ใช่ใช่ก็คือเราเราไม่รู้ว่าไฟมันรั่วไม่รั่วเนี่ยผมก็เดินเนี่ยแล้วผมก็ลุยน้ำไปอย่างเงี้ยผมก็จะ มันมันจะเตือนก่อนเมื่อเตือนปุ๊บเนี่ยผมก็ต้องถอย
อ่า
ถ้ามีเสียงปุ๊บก็เดินถอยกลับมาไม่ต้องเดิน
ทำไมนะพี่นะ
แต่เพราะเราไม่รู้ว่ามันรั่วเท่าไหร่ กระแสมันจะต้องดูนะแต่นี่เราเช็คแรงดัน
ถ้ามันมีโวลต์มันก็จะโชว์ขึ้นมาเลยครับ
คือคือแผนสองก็คือกล่าวตรงนี้ นี่ <laughs> คือแผนสอง แต่นี่มันจะไว้ตอนปล่อยรถมันจะลำบากนิดนึง แต่ว่า เออให้เราสู้อยู่ให้เราสู้ไหว
ท่านแรก คุณคมสันเจริญอาจ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมค่ะ
ลำดับต่อไปท่านเออารุธเอมโอดนายอำเภอนครชัยศรีครับ ท่านเฉลิมเกียรติศรีทองอินรองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลนครชัยศรีครับ
ค่ะท่านที่สองคุณปราโมทบุญเมืองผู้อำนวยการฝ่ายวิศวกรรมและวางแผนการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตสามภาคกลางจังหวัดนครปฐมค่ะ ท่านที่สามคุณนพวรรณพลันสังเกตผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการและบำรุงรักษาการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตสามภาคกลางจังหวัดนครปฐมค่ะ คุณพิทักษ์พุ่มสวัสดิ์ผู้อำนวยการฝ่ายจังหวัดนครปฐมค่ะ และด้านหลังท่านรองผู้ว่าราชการนะคะเป็นท่านผู้จัดการนะคะในพื้นที่ ค่ะ ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคบางเลนนะคะผู้จัดการเอกชัยนะคะ
ยิ่งสุวรรณนะครับ
ค่ะ ค่ะ ทั้งสิ้นนะคะ
นะครับท่านนายอำเภอนะครับท่านรองนายกเทศมนตรีนะครับท่านรองผู้ว่าการแขวงนะครับ กับผมนายภักดีวงศาพรหมผู้ช่วยผู้ว่าการ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตสามภาคกลางจังหวัดนครปฐม รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ท่านรองผู้ว่าการจังหวัดนะครับให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดกิจกรรม พี เอ ห่วงใย ตรวจสอบจุดเสี่ยงอันตรายจากกระแสไฟฟ้ารั่วในวันนี้ที่มีความเสี่ยง เราได้ทำการลิดรอนนะครับโดยการขออนุญาตนะครับฉะนั้น เราเลยได้มีการสั่งการให้ทางผู้จัดการ
เขตสามภาคกลางจังหวัดนครปฐมท่าน ภักดีวงศพรหมนะครับและทีมงานของท่าน ท่านนายอำเภอนครชัยศรี ท่านรองนายกเทศมนตรีเมืองตำบลนครชัยศรีท่านรองผู้อำนวยการแขวงการทางหลวงนะครับนครปฐม พี่น้องชาว พี เอ ที่เคารพทุกท่านนะครับก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ได้มาเป็นประธานในวันนี้ ก็คงจะทราบกันดีนะครับมันก็มีข่าวไฟรั่วเสาไฟนู้นเสาไฟนี้ เด็กเกือบเสียชีวิตบ้างอะไรบ้างหลายที่ก็ได้นอกเรื่องนิดหนึ่งนะครับ คือทางเทศบาลนี่แหละพูดง่ายๆ ก็ไปต่อไฟ เพื่อเป็นไฟประดับใช่ไหมฮะ เท่าที่ทำให้ผมมีความรู้อันหนึ่งก็คือว่าตามมาตรฐานของการไฟฟ้าแล้วจริงๆเนี่ยไอ้ตัวเชื่อมเนี่ย มันจะมีเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้ตัวเชื่อมมาตรฐานเขาอยู่ จะมีจากหลายสาเหตุนะครับไอ้การจะรั่วไม่รั่วทั้งหลายนะครับ ต้นไม้ใบไม้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าตามข้างทางเนี่ย บ่อยครั้งที่เป็นสาเหตุให้ไฟดับ นะครับกิ่งไม้หักบ้างลมแรงบ้างต่างรวมทั้งจิตอาสาในพื้นที่เรานะครับในการที่จะออกไปตรวจสอบ หาจุดเสี่ยง และแก้ไข นะครับที่จะให้เกิดความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนในพื้นที่เราอย่างเต็มกำลังความสามารถ ราชการต่างๆรวมทั้งจิตอาสาในพื้นที่เรานะครับในการที่จะออกไปตรวจสอบ หาจุดเสี่ยงและแก้ไข
ธงสูงแล้วก็เอียงหน่อยได้ไหมครับ จะได้เห็นจะได้เห็นป้ายครับ
ครับกับทางช่างภาพเลยนะครับเชิญภาพที่สวยงามนะฮะ
นะคะ เพื่อที่จะ
จะปล่อยขบวนรถนะครับผม
ค่ะ ทุกท่านพร้อมแล้วนะคะ ทีมรถพร้อมแล้วส่งสัญญาณพร้อมแล้วนะคะเราจะนับถอยหลังกันค่ะ
ครับนะพร้อมกันนะครับผม ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งนะครับขอเสียงปรบมือให้กับกิจกรรม พี เอ ห่วงใยตรวจสอบจุดเสี่ยงอันตรายจากกระแสไฟฟ้ารั่วนะครับผมหลังจากนี้นะครับก็ทางทีมงานนะครับทีมปฏิบัติงานของเรานะครับก็จะได้เข้าไปตรวจนะครับยังบริเวณจุดเสี่ยงภัยต่างๆนะครับผมเพื่อความปลอดภัยของ ชุมชนนะครับผมของประชาชนนะครับ
ค่ะซึ่งจุดที่เราจะไปทำการตรวจสอบนะคะมีทั้งสิ้นหกจุดนะคะในพื้นที่ของอำเภอนครชัยศรีค่ะหลังจากที่ฝนหยุดตกแล้วนะคะชุดปฏิบัติงานทั้งหกชุดนี้นะคะก็จะดำเนินการตรวจสอบนะคะพร้อมเปลี่ยนแปลงอุปกรณ์ที่ชำรุดนะคะ เราได้รับความร่วมมือนะคะจากการไฟฟ้านะคะแขวงการทางนะคะและเทศบาลนะคะนครชัยศรีนะคะ
จากหลายหน่วยงานนะครับผม ของทางจังหวัดนครปฐมด้วยนะครับผม
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับพิธีเปิดกิจกรรมอย่างเป็นทางการค่ะ ซึ่งนอกเหนือจากตรงนี้นะคะเราก็จะมีทำทุก
ครับมันจะทำให้เกิดมีสีมีสีและก็แสงแล้วก็เสียงด้วยครับ
มันเหมือนกับเป็นการการการ alert ครับว่าเวลาเราไปที่นะครับถ้าเสามันมีกระแสไฟฟ้ารั่วนะครับก็จะมีทั้งเสียงแล้วก็มีทั้งแสงออกมานะครับให้เรารู้ว่าจุดนี้มีไฟรั่วนะ
ครับ
นะครับแต่ปริมาณเท่าไหร่เรายังไม่รู้นะครับ
ต่อมาครับเราจะใช้อุปกรณ์ตรวจวัดตัวแรงดันไฟฟ้ารั่วครับตัวฟลุกครับ นะครับหน้าตาแบบนี้ครับซึ่งเราจะวัดได้ว่าแรงดันไฟฟ้ารั่วมีขนาดเท่าไหร่ครับเป็นครับ เดี๋ยวลองหาจุดที่แป๊บนึงนะครับ อีกจุดหนึ่งก่อนแล้วทำการคีบกราวครับที่จุดปากกราวใหม่
ก็คือว่าปกติไฟฟ้าเรานะครับเราเราก็จะทำการลงกราวไว้บนพื้นดินนะครับปกติถ้ามีไฟที่มันมันเป็นปกตินะครับมันก็จะไม่มีกระแสไฟที่กราวนะครับแต่ถ้าเกิดไฟรั่วแบบนี้ปั๊บอ่าเมื่อถ้าเรามีการเอาเครื่องมือไปวัดระหว่างเสาไฟกับกราวมันจะมีกระแส
ใช่ครับ
นะครับแสดงว่าแสดงว่าส่วนนี้เป็นการ เกิดไฟรั่ว
ใช่ครับ
นี้สำหรับใช้ในการทดสอบในการทำงานวันนี้ทั้งหมดหกชุดแจกจ่ายไปทีมงานเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
โดยการทำงานของเครื่องมือนี้จะแบ่งเป็นสองฟังก์ชันนะครับฟังก์ชันแรกก็คือ เป็นตรวจสอบแรงดันเบื้องต้น อาจะเป็น voltage detector นะครับที่อยู่ตรงปลายนี้นะครับ เวลาเราใช้งานเราก็เปิดก่อน
คล้ายๆกับ
ครับ
คล้ายๆปากกา
ก็คือพอเราไปใกล้จุดที่ ที่มีไฟฟ้านะครับมันก็จะมีเสียงดังติ๊ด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 ซึ่งเสียงดังตรงนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นไฟฟ้า เฉยๆหรืออาจจะเป็นไฟฟ้ารั่วก็ได้เมื่อเราพบว่าตรงนั้นมีไฟฟ้าอยู่เราก็ใช้ฟังก์ชันที่สองนะครับก็คือฟังก์ชันตรวจแรงดัน ก็คือจุ่มลงไปในน้ำด้านนี้ก็จะมีโวลต์อ่าโวลต์อ่าโวลต์มิเตอร์อุปกรณ์เข้าไปใกล้จุดไฟรั่วประมาณหนึ่งเมตรระยะหนึ่งเมตรซึ่งอ่าสามสิบโวลต์เนี่ยก็คือเป็นแรงดันที่ทำให้อ่าคนเราเริ่มรู้สึกแล้วว่ามันมีไฟรั่วครับผม
ประมาณเมตรหนึ่ง
เริ่มพันๆแล้วครับ ก็ ถือว่าเป็นความโชคดีของชาวนครปฐมนะครับ โดยเฉพาะ อย่าง ยิ่งนะครับทางการไฟฟ้าภาคสามใช่ไหมครับเจ็ดเขตสามนะครับเขตสามนะครับให้ความสำคัญเรื่องนี้และจัดชุดออกปฏิบัติการในทุกอำเภอนะครับของจังหวัดนครปฐม ซึ่งตอนนี้ ต้องยอมรับว่าเรามีปัญหาเรื่องอุทกภัยในหลายพื้นที่โดยเฉพาะตลอดลำน้ำท่าจีนทั้งบางเลน นครชัยศรีสามพราน รวมทั้งอำเภอต่างๆซึ่งตอนนี้ปัญหาจะเป็นปัญหาเรื่องฝนตกนะครับปริมาณน้ำจะท่วมขังอยู่ตามจุดต่างๆเพราะฉะนั้นความเสี่ยงจากเสาไฟฟ้าในจุดต่างๆกระจายตัวไปทั่วทุกพื้นที่ของจังหวัดนะครับก็เป็นความ กรุณาของทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับที่
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครับ
การไฟฟ้าโทษทีครับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่เห็นความสำคัญ ในเรื่องนี้นะครับแล้วก็ เร่งรีบในการที่จะออกมาช่วยเหลือดูแลพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งได้ร่วมมือกับทั้งทางแขวงทางหลวงนะครับทางอำเภอทางท้องถิ่นนะครับในการที่จะบูรณาการ บุคลากรในการที่จะไปดูแลความปลอดภัย ในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนจากกรณีอาจจะเกิดการรั่วไหลของกระแสไฟฟ้าในพื้นที่ท่วมขังต่างๆครับ อุปกรณ์นี้จะเป็นอุปกรณ์ในการตรวจสอบนะครับ เป็นการตรวจสอบทั้งแรงดันและ ตรวจสอบว่ามีกระแสไฟรั่วหรือไม่ อันนี้จะเป็นส่วนของเจ้าหน้าที่นะครับในการตรวจสอบนะครับแต่การแก้ไขหรือป้องกันนั้นจะต้องให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปดำเนินการกับจุดที่มีการรั่วไหลก่อนอย่างเช่นการเปิดเสาออกมาพันสายใหม่นะครับไล่สายดูว่าตรงไหนเป็นจุดรั่วอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็จะเป็นการป้องกัน หรือแก้ไขที่ต้นเหตุอีกทีกรณีท่วมขังนะครับเมื่อกี้ที่มาร่วมงานเปิดเนี่ยได้ความรู้อย่างหนึ่งว่า กระแสไฟที่รั่วเนี่ย ปกติ จะรั่วออกมาที่เป็นระยะปลอดภัยจากจุดรั่วนะครับประมาณหนึ่งเมตรเพราะงั้นจะพออนุมานได้เลยว่าอยากประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชน ทุกพื้นที่ที่มีการท่วมขัง พยายามหลีกเลี่ยงการเข้าใกล้ จุด ที่เป็นเสาไฟนะครับหรือจุดที่อาจจะมีกระแสไฟในระยะหนึ่งเมตรน่าจะมีความปลอดภัย นะครับอันนี้อันนี้เป็นหลักคิดง่ายๆเลยครับอย่าพยายามเข้าไปจับเสาอย่าพยายามเข้าไปใกล้เสาที่มีไฟในระยะประมาณหนึ่งเมตรครับอย่าให้ใกล้ประมาณหนึ่งเมตรให้ทิ้งห่างระยะประมาณหนึ่งเมตรครับ
ครับผมขอบคุณครับก็ในนามของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับเราก็ตระหนักเห็นเรื่องของอันตรายของกระแสไฟฟ้านะครับโดยเฉพาะยิ่งช่วงที่มี ไอ้พายุมีน้ำท่วมน้ำขังนะครับ เราได้ทำกิจกรรมในการตรวจสอบนะครับ ร่วมกับทางส่วนราชการ วิธีการตรวจสอบเราก็จะมีเครื่องมือนะครับในการตรวจสอบว่ามีไฟรั่วในปริมาณที่เป็นอันตรายหรือไม่นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็เหมือนที่ท่านรองกล่าวเมื่อสักครู่นะครับว่าเราก็จะทำการแก้ไขนะครับ ทั้งจุดต่อที่มีการเสื่อมสภาพ ทั้งสายไฟที่อาจจะเสื่อมนะครับ เราพยายามจะแก้ไขเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดเรื่องของกระแสไฟรั่วนะครับอันนี้วิธีการดำเนินการของเรา ขณะเดียวกันนะครับ ในสำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคทุกแห่ง เราก็ได้มีการประชาสัมพันธ์นะครับ ให้กับผู้ใช้ไฟให้กับชาวบ้านได้ทราบว่านะครับกระแสไฟฟ้ามีประโยชน์นะ แต่ก็ยังมีโทษ ถ้าเราไม่รู้จักนะครับ การใช้หรือไม่รู้จักการป้องกันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงที่มีฝนตกมีน้ำขังนะครับ บริเวณที่คิดว่าจะมีความเสี่ยงเช่นเสาไฟ ไม่ว่าจะเป็นเสาไฟฟ้าภูมิภาค เสาของกรมไฟสาธารณะนะครับ ของหน่วยงานท้องถิ่นหรือกรมทางหลวง ก็พยายามจะหลีกเลี่ยงนะครับอย่างน้อยก็ระยะปลอดภัยหนึ่งเมตรนะครับ อันนี้ก็สิ่งที่เราพยายามจะประชาสัมพันธ์ ฉะนั้นก็ฝากนำเรียนทางผู้ใช้ไฟฝากนำเรียนประชาชนครับว่าถ้าเราพบเห็นจุดไหนที่มีสภาพผิดปกติ เช่นสายไฟขาดนะครับ มีสายห้อยลงมาแต่น้ำนะครับ ก็แต่ที่แจ้งว่าอย่าพยายามไปใกล้นะครับ เนื่องจากว่าอาจจะมีเรื่องของไฟรั่วได้นะครับ ให้รบกวนแจ้งทางนะครับเจ้าหน้าที่ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ เรามีเบอร์ contact center คือหนึ่งหนึ่งสองเก้านะครับ เราพร้อมที่จะรับข้อมูลข่าวสารตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็การไฟฟ้าภูมิภาคก็ฝากความห่วงใยกับประชาชนกับผู้ไฟทุกท่านไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
เราก็เข้าไปยืนอยู่ห่างๆครับ แล้วก็ นี่แล้วกันนะ เอาตัวเนี้ยวางเข้าไปใกล้ๆ ถ้ามันมีไฟเนี่ย มันก็จะดังติ๊ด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 แล้วเราจะรู้ว่าไฟมีแรงดันเท่าไหร่ เราก็จะหมุนไปด้าน แล้วก็จุ่มเข้าไปหมุนไปด้านนี้ก็ได้ มันก็จะโชว์แรงดันขึ้นมาว่ากี่โวลต์แต่ทีนี้มันไม่มีรั่ว ก็เลยไม่มีสัญญาณ ครับก็คือแรงดันจะโชว์ขึ้นมาที่ ที่ตรงนี้เลยครับอ่าเป็นลักษณะว่าไม่กี่โวลต์มีกี่อะไร นะโชว์อย่างนี้เลย เดี๋ยวถ่ายคลิปนึง
ก็ก็เดี๋ยวเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวขอเซ็ตเครื่องมือหน่อยแล้วก็ อาจจะไปวัดจริง ต้องเปิดไฟไหมพี่หรือไม่ต้องเปิด
ครับ
อ่ะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาเช็คตัวแรงดันที่โครงนะครับ เทียบกับพื้นดินนะครับ ว่า มีแรงดันไฟฟ้าไหมนะครับ โดยใช้ตัว test lamp ตัวนี้นะครับ ถ้ามีแรงดันที่โครงนะครับ ก็จะมีไฟขึ้นอยู่ที่ปลายตัว test lamp นะครับ ไฟจะขึ้นค้างนะครับ อันนี้แสดงว่าไม่มีไฟนะครับ เป็นไฟกระพริบนะครับ แต่เราไม่รู้นะครับ ว่าตัวระดับแรงดันมีค่าเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ตัวเครื่องมือวัดนะครับ ตัวฮุกตัวนี้มาใช้เป็นวัดระดับแรงดันว่ามีค่าเท่าไหร่นะครับ โดยอันดับแรกก็คือ สายสายเส้นแรกเราจะไปคีบที่ตัวโครงของตัวเสาไฟฟ้านะครับ สายอีกสายหนึ่งนะครับ ก็จะไปคีบที่กาวของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ ที่ย่านที่แรงดันไฟฟ้านะครับตัว V นะครับ ก็ถ้าตัวโครงมีแรงดันไฟฟ้าเทียบกับดินนะครับ เป็นอันตรายนะครับ ก็จะมีแรงดันขึ้นอยู่ที่ห้าสิบโวลต์ขึ้นไปนะครับ กดเลยนะครับ
กด กดเลยกดเลย
ได้ตั้งเลย ให้ท่านฝ่ายตั้ง เป็นเกียรติ องค์กร
อ๋อ งั้นงั้นเดี๋ยวลอง
เดี๋ยวรอเดี๋ยวคันนั้นมาจอดนี้ด้วย
ไม่ไม่ โอเคครับ
เมื่อกี้เห็นมีแขวงการทางด้วยอ่ะ